สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพามาดูแม่ม้าท้องนะครับ แล้วอากัปกิริยานะครับที่เขาเป็นเวลาเด็กโตขึ้น เขาจะทำยังไงนะครับ แม่ม้าแต่ละตัวมีพฤติกรรมไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่เชื่อนะครับว่าเวลาม้าท้องเนี่ยมันจะแสดงอาการของเด็กนะครับ นิสัยของเด็กออกมาเนี่ยไม่เชื่อเนี่ยลองนะครับ ลองไป ทำแฟนท้องดูนะครับ อ่า ขอขอลูกสาวเขาก่อนนะ อ่า ให้พ่อแม่เขารู้ก่อนนะ ไม่ใช่ไปทำเขาท้องป่องไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเป็นเรื่องนะครับ เดี๋ยวก็ โผล่มา พี่มัจฉาครับ อ่า ผม ผมรบกวนพี่เป็นเจ้าภาพ <laughs> เป็นผู้สื่อนะครับทำไมครับ ก็พี่บอกว่าให้ผมไปทำสาวท้องครับ <laughs> สวยเลยนะ เออ อันนี้ถ้าใครไม่เชื่อไง ในกรณีที่ไม่เชื่อก็ลองดูนะครับ ว่าเวลาตอนท้องเนี่ยมันจะ มีนิสัยของเด็กออกมานะครับ มันจะมีบ่งบอกเลยว่าเฮ้ยเด็กคนนี้นิสัยแบบนี้นะครับ เหมือนที่ผมเคยพูดไปนะครับว่า อ่าตอนเจ้าขวานนอนอินเนี่ยนะครับท้องมัจฉาเนี่ย ผมสามารถแค่เล็บได้แค่สามข้างนะครับ แค่เล็บได้สามข้างปุ๊บพอเหลือข้างหนึ่งเนี่ยมันจะเดินเบียดกับฝั่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะสมมติถ้าเป็นข้างนู้นข้างขวามันก็จะเดินเบียดกับฝั่งขาขวาไปเลยนะครับอ่าขาขวามันจะไม่ยอมให้เลยขาหลังข้างหนึ่ง ถ้าแค่ขาหลังก่อนเหลือขาหน้าข้างหนึ่งมันก็จะห่วงขานั่นแหละข้างหนึ่งถ้าซ้ายก็คือเบียดซ้ายไว้นะครับไม่ให้เราทำให้ง่าย ก็คือเป็นการเล่นการหยอกกันไปนะครับพอคลอดแล้วจริงๆเนี่ยกลายเป็นไอ้มัจฉานั่นแหละที่ทำกับผมนะครับอันนี้ถ้าไม่เชื่อลองดูครับลองดูนะครับลองไปมี ให้ลองไปมีลูกดูนะครับแล้วเดี๋ยวจะรู้ว่าเมียนิสัยเปลี่ยนไปนะครับ ถามว่า สิ่งเหล่านี้เราจะเห็นชัดนะครับก็คือตอนนี้ที่ที่พูดแบบนี้เพราะว่าไอเนี่ยงี่เง่านะครับ ไอเนี่ยงี่เง่านะครับก็คือเล่นเดินคล่องตัว เอาหน้ามาซุกผม เอา ทุกอย่างคืออ้อนพูดได้เลยว่าคืออ้อนนะครับอ้อนผมหมดเลยผมเลยคิดว่าเวลาวันหน้าถ้ามันคลอดออกมานะครับไอตัวในท้องเนี่ยออกมาน่าจะน่าจะได้บ่นกันเยอะหน่อยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นลูกรักแหละนะครับลูกรักในกรณีที่แบบว่า สะเงาะสะแงะแฟะอะไรเงี้ยน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันออกมาแล้วจริงไหมแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ อ่าเป็นม้าที่กระตือรือร้นนะครับอ่าส่วนไอ้นี่ ก็น่าจะเป็นม้านิ่งๆตามสเต็ปนะครับน่าน่าจะไม่อะไรมากนะครับเพราะว่าพฤติกรรมตอนนี้ที่ผมสังเกตนะก็คืออ่าหลังจากที่เราเข้ามาเช็คม้าทุกวันทุกวันบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยว่า จริงๆอะมาเช็คก็ไม่ได้เช็คขวัญหรอกนะครับขวัญเนี่ยชัวร์ละว่าว่าท้องแน่นะครับเพราะว่าเขาผลิตฮอร์โมนนะครับอ่า อ่าดุดๆนะครับขอใช้คำว่าดุดๆแล้วกันช่องผมมันช่องมารยาทไทยพูดตรงๆแล้วเดี๋ยวมันจะติดเหลืองอีกนะครับไม่รู้ทำไมนักหนานะครับขอใช้คำว่าดุดๆนะครับดุดๆของเขาเนี่ย อ่าจะมีการสร้างฮอร์โมนขึ้นมานะครับมันก็จะเต่งนะครับเวลาเต่งเวลาเราคลำแล้วเราจะรู้แล้วว่าเวลาเขาสร้างฮอร์โมนเนี่ยก็คือมันจะเต่งเป็นเป็นไตแล้วมันก็จะยุบเป็นไตแล้วก็จะยุบนะครับส่วนอีเจ้านี่เนี่ย ท้องมาจริงนะครับ แต่สลิดบดีนะครับ ก็คือเห็นตัวผู้เห็นก้านพูนะครับแล้วก็ คันนะครับ <laughs> มีอาการเหมือนเป็นฮีทไปหาตัวผู้อะไรเงี้ยทำให้เราใจหายใจคว่ำเหมือนกันว่าเฮ้ยสรุปแล้วมึงท้องหรือมึงหลุดมึงยังไงกันแน่หรือหรือ กูพลาดในสิ่งที่แบบมึงหลุดครั้งแรกแล้วไม่ฉีดไอ้ กันแท้งติดต่อไว้นะครับอ่านึกว่ามันหลุดไปนะครับมันก็ทำให้เราจะหายใจคว่ำแล้วบวกกับว่า อ่าเรื่องของโครงสร้างนะครับดูดๆมันเนี่ยไม่เหมือนกับไอ้ขวัญไอ้เนี่ย เห็นไหมมันจะเว้นเว้นจากท้องปุ๊บเข้าเข้าเลยนะครับมันไม่มีช่องว่างไกลนะครับอ่าทีเนี้ยเวลาเส้นเส้นดุดๆมันเนี่ยนะครับมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับเส้นไอ้ขวัญเนี่ยมันจะเป็นเส้นกลางร่องกลางนะครับสมมติว่าอันนี้เป็นร่องกลางเป็นเส้นแบบนี้ร่องกลางปุ๊บก็เจอดุดๆแต่ไอเนี่ยไม่ใช่ไอนี่ถ้าเป็นแกนกลางเนี่ยมันจะอยู่ด้านข้างสองฝั่งนะครับอ่าเส้นดุดๆมันจะอยู่สองฝั่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ขวานหายากมากนะในช่วงต้นนะครับยากแต่ของไอ้ขวัญเนี่ยก็คือในท้องตอนต้นเนี่ยก็คือจะรู้เลยว่าเส้นมันปูดนะครับเส้นมันปูดมันสร้างฮอร์โมนนะครับสร้างสร้างฮอร์โมนขึ้นมาสร้างดุดๆขึ้นมานะครับอ่ะเราจะรู้ไอเนี่ยเพิ่งมาเป็นเมื่อไม่นานนะครับเป็นเมื่อไม่นานก็คือมันจะเริ่มบวมนะครับแล้วบวมยุบบวมยุบบวมยุบผมก็ล้วงทุกวันแหละนะครับเพราะไอเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ <laughs> ทำกูจะหายใจคว่ำตั้งแต่แรกแล้วมึง <laughs> นะครับก็แบบว่าเครียดละกูเนี่ยได้ตรวจเลือดใหม่ได้เคลื่อนย้ายม้าได้อะไรม้านะครับเหนื่อยนะครับต่อให้เขาต่อให้ทางฟาร์มเขาเคลมให้ก็จริงนะครับพี่สาวเขาใจดีเนาะเขาก็ออก นโยบายมาให้เลยอย่างอย่างไอ้ขวัญเนี่ยก็แบบว่าเออเดี๋ยวพี่ส่วนนี้พี่ไม่เก็บนะค่าตรงนี้พี่ไม่เก็บนะสำหรับขวัญออนอินอะไรเงี้ยเอามาเลยนะครับอ่าพี่สาวเขาก็จะเป็นเจ้าของฟาร์มที่น่ารักมากนะครับ เขาก็จะพูดรายละเอียดหมดเลยว่าเขาจะดูแลยังไงบ้างอะไรบ้างเวลาม้ามีปัญหานะครับอ่ะ ถามว่า ขั้นตอนเนี้ยนะครับ ตอนเนี้ยสังเกตไหมว่าม้าจะยกหางนะครับยกหาง พอเด็กมาเริ่มโตขึ้นนะครับเด็กเริ่มโตขึ้นตอนนี้ก็ตีไปประมาณสักหกเดือนนะครับที่ท้องนะเขาจะเริ่มยกหางนะครับ มันจะเริ่มอึดอัดนะครับถ้าใครที่เป็นแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะมันมันไม่ได้มีความผิดปกติใดๆนะครับมันจะยกหางบางทีฉี่ปิดปิดนะครับอันนั้นนะแปลว่าเด็กโตขึ้นนะครับเด็กขยายตัวโตขึ้นนะครับ สิ่งเนี้ย สังเกตไว้แล้วฉี่เห็นไหมมันจะฉี่กระปิดกระปอยเละๆเทะๆอยู่ตรงนี้แหละ อ่ามันจะอั้นฉี่ไม่ได้ปกติมันจะฉี่ท้ายๆอันนี้มันจะอั้นไม่ได้นะครับมันก็จะฉี่ประมาณนี้นะครับก็มักง่ายด้วยแหละนะครับคิดว่า ก็จะปิดอยู่นี่นะครับ แต่การดงการเดินยังคล่องตัวนะครับยังอะไรได้แต่สังเกตว่ามันจะเริ่ม เห็นไหมยกโคนหางเห็นไหมอ่ายกโคนหางเหมือนกับว่า มันก็อยากจะกระพริบกระพริบของมันแหละเพราะว่ามันอึดอัดท้องท้องมันใหญ่ขึ้นนะครับดูนะครับ เนี่ยนะครับ แต่ดูทรงอ่ะมันไม่ใหญ่เท่าขวัญก็จริงแต่มันป้านนะครับส่วนขวัญเนี่ย ก็จะสงบนิ่งไปเลยนะครับ เนี่ยทรงชานนะครับทรงชั้นสี่ <laughs> กูกินหญ้าของกูแบบเงียบๆนะครับดูท้องนี่เป่งมากนะครับดู ท้องใหญ่มากนะครับขวัญเนี่ย นะครับขวัญก็จะแบบอยู่นิ่งๆนะครับไม่ค่อยอะไรยังไงกับใครนะครับคือตอนมาใหม่ๆเนี่ยไอ้ฟ็อกซี่ยื่นหน้าอย่างเงี้ยขวัญยังยื่นหญ้าให้บ้างอะไรบ้างนะครับพอตอนเนี้ยท้องใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ย ขวัญบอกว่า ไปไกลๆได้ไหม <laughs> ไปไกลๆได้ไหม ไม่ต้องมาสะเงาะสะแงะไม่ต้องอะไรเลยนะครับ คือมันเริ่มหงุดหงิดนะครับท้องประมาณนี้มันจะเริ่มหงุดหงิดนะครับแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับใครนะครับสำหรับขวัญนะจะไม่ค่อยยุ่งกับใครไอ้นี่กวนมากๆจากที่ไม่เคยแงบมันไอ้ขวัญแงบอะนะเออประมาณว่า ต่อให้ผัวเดียวกันอะแต่เธอก็ไม่มีสิทธิ์มาลุ่มล่ามอะไรกับฉันมากมายแล้วตอนนี้เลือดลมฉันมันไม่ค่อยดี <laughs> นะครับเด็กก็ดิ้นนะครับเด็กก็ตัวใหญ่แหละเออตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะไม่สนุกอะขวัญอะเพราะว่าตอนท้องไอ้ไอ้ก้านภูเอยสโนเอยท้องใหญ่หมดเลยนะครับมีมัจฉาแล้วแหละไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแล้วไอ้ท้องหลังเนี่ยใหญ่หมดเลยนะครับ แล้วก็น่าจะรู้สึกไม่ค่อยไม่ค่อย สนุกละนะครับท้องมันใหญ่ขึ้นนะครับพอไอ้นี่งองแงงงองแงงไอ้นี่กระดุนะครับจากที่ดูในคลิปตอนมาใหม่ๆเนี่ยก็คือจะคอย save ไอ้นี่นะครับไม่ให้มัจฉาเข้าใกล้นะครับกลัวมัจฉาแบบ ไปแย่แรงเตะหรือดีดอะไรเงี้ยนะครับกลัวแม่จะกันสุดชีวิตเลยนะครับมัจฉาโดนแม่ซ้อมก็ตอนอีฟ็อกซี่มานะครับแต่ตอนนี้อีฟ็อกซี่งี่เง่าก็โดนไอ้ขวัญซ้อม เชื่อไหมเวลาพ่อมันพูดอ่ะมันเคิมมันหลับทุกทีไม่รู้เป็นอะไรดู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  ดูมันทำเอาปากไปพาดกับเหล็กไม่ต้องมองกูนินทามึงนี่แหละ <laughs> ดูดูดูเอาปากห้อยๆเอาปากห้อยๆไปพาดกับเหล็กอ่ะวันนั้นเนี่ยมันน่ารักมากเลยนะมันเอาปากไปไปวางไว้บนเสานะแล้วทำแบบรอเมื่อไหร่ดีจะปล่อยออกไปอะไรเงี้ยทำเหมือนแบบเป็นเป็นเด็กรอรอเวลาออกอ่ะเออดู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 มันทำปากห้อย เรื่องจริงเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงไอตัวในท้องเนี่ยดูเดี๋ยวดูนะมันจะน่าเป็นขนาดไหนมันจะ แย่ผมขนาดไหนมันจะติดขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงไม่จริงนะครับแล้วมันก็จะทะเลนด้วยนะครับทะลึ่งตึงตังน่าจะยกให้มันนี่แหละ เออ ทำเป็นอย่างเป็นอย่างคือตอนก่อนท้องมันไม่ไม่เป็นอย่างนี้ฟ็อกซี่ไม่มีอาการแบบนี้แต่พอท้องแล้วมันเป็น แล้วดูนะดูทำปักห้อย ทำปักห้อยตะเยิ้มนะฮะ แล้วก็วันนั้นกระโดด อยู่หน้าประตูเนี่ยกระโดดดึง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 เหมือนเด็กน้อยอ่ะเด็กน้อยจะออกคอกอ่ะคือจะไปแล้วจะไปเล่นอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะครับใช่ไหมแล้วก็อ้อนดีมากเลย หืมอ้อนอ้อนมากเลย ฮะอีห้อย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 ห้อยห้อยห้อย อันนี้อันนี้คือสิ่งหนึ่งนะที่เป็นพฤติกรรมนะครับว่าอ่าบางทีบางครั้งถ้าม้าหงุดหงิดนะครับม้ากัดตัวอื่นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจเพราะว่า เขาไม่สนุกละท้องเขาใหญ่นะครับแล้วก็ดูเหงื่อนะ ม้าแข่งมันจะระบายเหงื่อนะครับม้าเลือดร้อนก็จะระบายเหงื่อดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหงื่อออกแบบนี้ไม่แปลกนะครับแต่ แต่นะครับควรที่จะแบบอาบน้ำให้อะไรให้ให้กลิ่นเหงื่อมันไม่ค่อยมีเพราะไอ้พวกแมลงหน้าฝนแบบนี้นะครับมันจะมีมันจะมาตอมดูดเลือดนะครับแมงวีก็ดีเหลือบก็ดีลิ้นก็ดีนะครับเออควรที่ทำความสะอาดให้นะครับม้ามันก็รำคาญเหมือนกันแหละ อีนี่ก็เคิมดีพูดอะไรมึงก็เคิม อันเนี้ยอันเนี้ยนะครับก็จะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันขวัญยังไม่ฉีกกระปิดกระปอยนะในในระยะหกเดือนเนี่ยดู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 เห็นไหม ดูไหมยกโคนหางแล้วเห็นแบบ คือในช่องท้องมันมันมีเด็กมันใหญ่ขึ้นนะครับมันดิ้นเนี่ยอ่ามันก็จะประมาณนี้ ไอฟ็อกซี่หกเดือนนะครับตอนเนี้ย ฉี่กระปิดกระปอยนะครับมีแบบนี้นะครับมีฉี่มีอะไรแบบนี้มีแบบยกหางบ่อยนะครับส่วนขวัญเนี่ยยังไม่เป็นขวัญเนี่ยเดี๋ยวจะเป็น หลังหลังจากนี้นะครับอ่าหลังจากนี้ขวัญจะเป็นอาจจะความต่างน่าจะเกิดจากช่องท้องนะครับเอาไปสังเกตม้าที่บ้านเองนะว่าช่องท้องกว้างหรือหรือแน่นๆแบบนี้นะครับมันก็จะมีสองตัวให้เปรียบเทียบแหละนะครับว่าถ้าทรงแบบเนี้ยช่องท้องเขาไม่ได้ใหญ่เท่าขวัญเนี่ย เขาก็จะอ่าเรื่องของตัวเด็กอาจจะไปเบียดกระเพาะฉี่นะครับมันก็จะฉี่ปิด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 ก่อนนะครับในช่วง ต้นๆนะครับสำหรับใครที่ชอบสังเกตนะ อ่าส่วนโครงสร้างใหญ่ๆนะครับช่องท้องกว้างๆอย่างเงี้ยไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องสูงหนึ่งร้อยหกสิบเท่าขวัญนะแต่ถ้าตัวสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแบบเนี้ยหนึ่งร้อยห้าสิบแต่โครงสร้าง body เขากว้างเงี้ยนะครับ อ่าเขาก็อาจจะ เบียดกระเพาะฉี่ได้ได้ประมาณสักเจ็ดเดือนแปดเดือนประมาณนู้นอ่ะขึ้นขึ้นไปนะครับอาจจะไม่เร็วเท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมันไม่มีอะไรตายตัวดูโครงสร้างม้าเอานะครับอันนี้คือเกิดจากการสังเกตนะผมไม่ได้เก่งทฤษฎีหรอกแต่ผมชอบสังเกตนะครับที่มาโม้ให้ฟังก็เกิดจากการสังเกตนี่แหละแล้วก็เวลาเขาหงุดหงิดนะครับหงุดหงิดก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ในการหงุดหงิดนั้นอ่ะถ้ามันเป็นม้าบ้านเดียวกันไม่ซีเรียสนะครับแล้วก็ถ้ามันหงุดหงิดแล้วออกไปแล้วไม่ไปกัดม้าตัวอื่นก็ดีนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ อ่าม้าบ้านผมผมปาไม่หมดแล้วไงผมปาไม่หมดแล้วแล้วก็ จูบกันหอมกันเล่นกันนะครับมันก็จะแบบไม่ไม่ก้าวร้าวแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย อ่าถ้ามันจะเป็นก็คือในกรณีที่แบบว่า มาวุ่นวายนะครับ มึงเอาหน้ายื่นมามึงอันนู้นอันนี้กับกูมากอะไรเงี้ยแล้วกูก็ท้องโตแล้วมึงก็ งองแงงงองแงงงองแงงตบสักพัวเดี๋ยวให้ตบกระโหลกหน่อยนะครับสั่งสอนหน่อยอะไรเงี้ยว่าประมาณว่าปามปามกันให้ไปไกลๆอ่าอาจจะประมาณนั้นนะครับแต่เรื่องของการที่จะแบบ อ่าถึงขั้นกัดกันดีดกันอย่างเงี้ยมันไม่มีนะไอ้ขวัญขวัญไม่เป็นนะครับขวัญไม่ถึงขั้นนั้น ก็คือจะแบบว่าแค่แบบดุไปไกลๆฉัน อารมณ์ไม่ดีประมาณนี้นะครับแล้วก็ทางกายภาพก็เหมือนที่เห็นนะครับ ก็ เรียกว่าอะไรดีวะ ชิมินะครับชิมิก็จะบวมๆนะครับชิมิบวมๆนะครับแต่ผมไม่กล้าจะถ่ายให้ดูนะครับเพราะเดี๋ยวมันติดเหลืองอีกนะครับก็คือหกเดือนแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มบวมนะครับเริ่มบวมเริ่มอะไรเงี้ยในช่วงเนี้ยนะครับเวลาท้องใหญ่ๆหรือบวมเนี่ยควรระวังให้ดีนะครับบางทีไอ้พวกมันจะมีเหลือบนะครับเหลือบเหมือนแมงวันอะที่มันมันเจาะได้นะแล้วก็เวลามันนอนแล้วมันจะปิ้นออกมานะครับพอมันปิ้นออกมาเนี่ยมันเป็นเนื้ออ่อนมันสามารถเจาะได้นะครับแล้วมันจะไปวางตัวอ่อนมันเป็นหนอนอยู่ในนั้นนะครับตรงชิมินะครับซึ่งถามว่าทำไมพี่มัจฉากล้าพูดแบบนี้นะครับและหนักแน่นในการพูดนะครับเพราะว่าพี่มัจฉาเคยแย่ชิมิและคีบหนอนออกจากชิมิมาแล้วนะครับ เรื่องจริงนะไม่ได้เรื่องตลกนะเรื่องจริงนะ เออเพราะว่าเวลาม้าท้องอ่ะมันจะนอนแล้วแบบ มันจะปิ้นนะครับมันจะบวมด้วยนะครับบวมแล้วก็มันปิ้นออกมาเนี่ยมันเป็นเนื้ออ่อนนะครับไอเหลือบพวกเนี้ย <coughs> เหลือบหรือแมลงคล้ายๆแมงวันเนี่ยมันจะเจาะได้แล้วก็วางไข่นะครับ <coughs> อันเนี้ยก็พยายามรักษา โรงเรือนให้สะอาดแล้วก็หมั่นดูดูม้าด้วยนะครับว่ามีอะไรผิดปกติไหมเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับอ่าถ้าสังเกตแบบนี้ก็จะได้นะครับก็จะเจอแหละ ถามว่าที่มีเรื่องเล่าเยอะๆไม่ใช่หรอกสังเกตนะครับเวลาเราเลี้ยงเรารักเนี่ยเราเราก็จะสังเกตว่าเอ้ยม้าท้องระยะนี้เป็นยังไงนะครับเหมือนที่ผมอะ ล้วงไอเนี่ยตลอดอะเลี้ยงล้วงไอ้ดุดๆมันตลอดว่าเฮ้ยบวมขึ้นเปล่าอะไรเปล่าเพราะบางทีบางครั้งเรายืนดูอะ เวลาเราเดินบางทีไอ้ห่าท้องแม่งไม่ใหญ่วะนะครับ ก็คุยกับน้อง บางทีมันก็ใหญ่บางทีก็ไม่ใหญ่อะไรของมันวะอะไรเงี้ยก็คือแบบก็วันๆมันเพราะว่ามันสลิดบดีตั้งแต่แรกนะครับว่าเห็นตัวผู้แล้วมันกระดิกกระดิกกระดิกใส่นะครับเออกลายเป็นว่า เนี่ย เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งทฤษฎีที่เขาพูดพูดกันพี่ๆเขาพูดกันนะครับวงการม้าที่เขาเคยพูดให้ฟังว่าบางตัวผสมแล้วเนี่ยยังมีอาการเหมือนเป็นเป็นสัตว์นะครับกระดิกกระดิกกระดิกใส่ตัวผู้จนเขาคิดว่ามันมันไม่ติดนะครับที่ไหนได้ฮอร์โมนมันเพี้ยนนะครับซึ่งมันติดส่วนบางตัวผสมแล้วทำเหมือนติดแต่ความจริงมันไม่ติดนะครับเออดูดูดูเห็นไหมมันยกหายใช่ไหมตดเห็นไหมอ่าเนี่ยนะครับเด็กเปียดกระเพาะแล้วก็จะมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับอย่างฟ็อกซี่เป็นหนักสุดก็อ่าเรื่องของการ ตดนะครับตดบ้างฉี่เล็ดอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบนี้นะครับแต่รู้สึกว่าจะตดหนักหน่อย น่าจะไปเบียดกระเพาะตดนะครับยังไม่เบียดกระเพาะฉี่เยอะ <laughs> นะ แต่อันเนี้ย ฉี่นะครับ ดูรอยฉี่แล้วกันอันนี้ฉี่เยอะกว่าไอ้ขวัญไอ้ขวัญแห้งอยู่นะครับ นี่แหละ สังเกตกันไว้นะครับ เวลาใครอยากมีม้าแล้วก็รักม้า คนรักม้าจะนั่งสังเกตนะครับ ถ้าไม่รักอะไม่สังเกตหรอก ไม่ว่าจะม้าแมว หนูสัตว์ทุกชนิดนะครับ ถ้าคุณรักคุณสังเกตหมดแหละนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้าไปจุ๊บพามาดูแบบนี้ก่อนนะครับหกเดือนมีประมาณนี้ เดี๋ยวเจ็ดแปดเดือนเป็นยังไง มีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังนะครับ เล่าให้ฟังนะครับ แต่ตัวเนี้ยร้อยทั้งร้อย ติดติดแน่ๆนะครับ ไม่เราติดมันก็มันติดเราอ่ะ มีสองอย่างนะครับ น่าจะฟัดกันสนุกหน่อย น่าจะอ้อนหนักหน่อย